เออกินเลยกิน
มีแต่คนไม่กิน
เออ กินเลยกินเลยได้
โนดปล่อยลูกมา
ได้กินเลยเออมากินนี่แล้ว
มานี่มา
ลงมาร่วมโต๊ะหน่อยเร็ว
มากินร่วมแป๊บหนึ่งมา
ลงมาร่วมโต๊ะกันเร็ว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 
อืมไม่ได้นะ
เออโน่นโน่นนั่งนู้นโน่นนั่งนู้นโน่นโน่นนั่งนู้นเออ นั่นแหละ เออ
เอาขนมเอาถ้วยนั่นมาวาง
เดี๋ยวแฝงให้เดี๋ยวแฝงให้
ใส่ถ้วยไว้ ลองอันนี้เลย
กินเลย
ตายแล้วเหรอ
ไม่ถ่ายนานหรอกเอาสักสามสามนาทีครึ่งก็พอ
ไม่ค่อยอร่อยอะมันเปรี้ยว
อ่ะฟันนั่งฟัน
ตานั่งกินนะนะ
มา มาเข้ากล้องเลยพ่อมา
ถ่ายต้องทำยูทูบ
ไม่ถามมันบอกมันอาย
บอกพี่อายทำไมบอกพี่
พอยังไม่กินด้วยกัน
ยังยังยังอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงกินไปก่อน
นะ แซ่บ
เออในด้านนี้มันมากเลยนะเขาอะ
เออว่าจะเอาลูกชิ้นล้างให้ดอน
ไม่ต้องล้างหรอกมันไม่กินแล้ว
อย่างนี้มันต้องเป็นบรรยากาศทุ่งนาอย่างที่เขาไปนั่งกิน
บรรยากาศอะไรตกเบ็ดอะเหรอ
เออ น่าจะไปนั่งว่าหลังทำไปใส่ถุงไปเทกิน เหมือนเขาเทเอาอ่ะ
อุ๊ย
รถถ่ายไปอย่างนี้เหรอ
คือมรกาศริมแม่น้ำ
ไปนั่งปูเสือเหรอ
อืม
เออ มันก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะละเดี๋ยวถ่ายถ่ายไปก่อน
อืม เขาไปปูเสือไปเทเอาเห็นคนอื่นก็ยังซื้อใส่ถุงไปเทเอาเห็นไหม
อืม
บางทีไปถ่ายทุ่งนา
พอจะตำเองก็เอาแค่ส้มตำไปอย่างเดียว
เอาเออเอาส้มตำเอาหรือเอายำก็ได้ไปทำเองเออไปทำเอง
เอาเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็ได้
เอาส้มตำหรือยำก็ได้ไปทำเอง
อืม เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่
ไม่เข้าไปเยอะเอาไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียวเขาทำอย่างเดียว อันนี้เขาก็ทำอะไรอย่าง
เนี่ยมีวันนี้แหละสามอย่างไงไม่รู้จะกินอันไหน ยังเหลือตำถั่วใช่ไหมกระถิน
อืม
เดี๋ยวให้โนดเก็บกระถินแก่มา
ทำอะไร
แก่ไม่กระถินจะตำถั่ว
อ๋อ อร่อยไหมฝีมือไอ้ไก่อะ
ไม่อร่อยไม่ต้องกิน
ฝีมือไอ้ไก่นะไม่ใช่ฝีมือพี่นะไอ้ไก่เลยนะ
อืม
ไม่ไก่คนเดียวเลยนะโอเค
ล้วนๆเลย ทุกอย่างพี่ตีขอลดช่องไม่ได้ยังไม่ตักให้เลย
โอ้ย
ไปละพอแล้วไม่ต้องกลัวมันหลับหรอกว่าแต่เจ้าของอะได้ครบยังอ่ะ
ครบแล้ว
ครบแล้วมากิน